อ้อนก็ตรงข้ามกับเปรี้ยวค่ะ คือดูแบบเรียบร้อย
อืม
แต่จริง ๆ แล้วแบบแอปอะ
แอบเก็บ
แอปอ๋อเป็น
เออคือ
แอบเก็บใช่ไหม
พวกชะนีแอป
ใช่ชนีแอปเราก็อยากมีเหมือนกันแหละ
เราก็อยากเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ใช่แต่
แต่เราแอป
กินเงียบพวกเดียวกับเธอกินเงียบ
แต่เป็นไม่ได้
ใช่ก็ไม่ค่อยมีเสียงเป็นพวกเก็บเสียง
เออ
อะไร
อ๋อเหรอ ไอแบบอาการแบบนี้ผู้หญิงเขาดูกันออกไหมว่าคนไหนแอปคนไหนไม่ไม่แอป
ดูออกค่ะ
ในเรื่องนี้เขาดูกันออกไงเขาถึงมีเรื่องกันใช่ไหมคะ
ดูออก
อ่
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
า
แต่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นเรียบร้อยใช่ไหมเราอ่ะอ้อนอ่ะ
อือหือ
ค่ะอ้อน
เออแต่
หมายถึงในบทนะพี่นะ
ในบทในบทนะในบท
อ่า อ่านี่นี่มีคำชมมาอีกบอกว่าอ่าคุณนีนเนี่ยเล่นจนอินมากถึงขั้นนี่นะฮะบอกเออหือสิบหก สิบเจ็ดทำน้ำตาแตกมากสงสารทุกคนแต่สงสารเปรี้ยวที่สุดบีบใจแต่ดีใจอีนางอ้อนโดนจับโดนตบแฮ่
ค่ะ นี่
อืม
นี่
เขาบอกว่าในเรื่องมุกต้องรับบทเป็นเปรี้ยวซึ่งเป็นสกอยแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเซ็กซี่มากปกติเราเป็นสาวเซ็กซี่ไหม
อืม
ถ้าทำงานเซ็กซี่ค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านก็เป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ย
อืมก็ดูดูหน้าตาดูหุ่นเขาแค่เห็นอย่างนี้ก็เซ็กซี่เลยนะ
อ่าใช่
ค่ะ
ออกแนวเซ็กซี่ใช่ไหมครับ
คือใช่แนวเซ็กซี่สวยเด็กสมัยนี้สวย
อ่า
แล้วนี่ในเรื่องนี่คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอย่างที่เขาเรียกว่าแบบ เงียบเงียบเขาเรียกอะไร
อ่า
แรกเงียบเออไม่
และเงียบ
และเงียบเหรอ
เออนั่นแหละ
เธอก็ไปว่าน้องเขา
โอ้ย
เออ
ถ้าเป็นไม่กล้าพูดก็
ในในในเรื่อง
เออ
พูดนิสัยตัวเองออกมาเลย
ไม่จริงๆกล้าพูดแต่ว่าไม่กล้าพูดออกทีวีกลัวโดน
เดี๋ยวคนรู้ใช่ไหม
กลัวโดนไล่ออก
<laughs>
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง